ไฮโดรเจนของนายคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือมีขึ้นระหว่างที่เขากำลังเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงงานผลิตอาวุธในกรุงเปียงยางในวันนี้นะคะ
เมื่อวานสร้างไอเดียได้ รีวิวกระเป๋า กระเป๋าตังค์ใช่ไหม
ซึ่งนายคิมระบุว่าขณะนี้เกาหลีเหนือมีระเบิดไฮโดรเจนที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์และบอกว่าเกาหลีเหนือจะเดินหน้าเพื่อพัฒนาศักยภาพกองทัพต่อไป
อย่าง นี้ใช่ปะ คือเพื่อนๆอย่าตกใจนะ มันไม่ใช่ชุดเดิมนะเพื่อนๆ ไปสังเกตได้นะคะว่าไม่ใช่ชุดเดิม
ระเบิดไฮโดรเจนหรือ
แค่ดูนะ
H-bomb เป็นระเบิดนิวเคลียร์ที่มีอำนาจการทำลายล้างสูง
คลิป
ได้รับการพัฒนาโดยอดีตสหภาพโซเวียตและมักเรียกว่าซาบอมหรือระเบิดซาค่ะ
กระเป๋าของไอเดียมันไม่ใช่ชุดเดิมนะจ๊ะโอเค มันไม่ใช่ชุดเดิม
เคยมีการทดสอบการทำงานเมื่อปี 1961 การทำงานของระเบิดไฮโดรเจนคาดว่า
เดี๋ยวอาบน้ำแล้วนะ ไม่ใช่คนบ้าอะไรป่านนี้ยังไม่อาบน้ำฉัน
เป็นการทำงานแบบ fission bomb คือทำให้เกิดแรงอัด
บ้าไปเลย
ขั้นที่ 2 คือการทำงานแบบเทอร์โมนิวเคลียร์ทำให้เกิดความร้อนและเกิดระเบิดที่มีอานุภาพมากบนพื้นดิน
ใช่ปะ ใช่ อ๋อ โอเคเดี๋ยวจะมาให้เฟซที่ ใช้ขายของนะ ขายของด้วยแล้วก็ใช้เล่นด้วยเป็นชื่อเฟซน้องไอด้านะจ๊ะ จะให้ชื่อเฟซนะ เฟซขายของนะ แต่ก็ไม่ได้ขายมาก ส่วนมากก็จะโพสต์รูปปัญญาอ่อนไลฟ์ที่เราถ่ายเบลเบลไร้สาระไร้สาระประมาณนั้นมากกว่า โอเคก็เดี๋ยวเขียนให้ดู นี่มันชื่อเฟซ ที่ไว้ขายของ นะจ๊ะ ที่จริงอันนี้เติมบรรทัดเดียวกันเลยก็ได้นะแต่มันไม่พอ นะจ๊ะ อันนี้เป็นเฟซขายของ
ก็ยิ่งเห็นได้ชัด ใหม่ Vaseline Deep Restore Lotion พร้อม Micro Droplet จาก Vaseline Petroleum Jelly ช่วยฟื้นบำรุงผิวแห้งให้นุ่มชุ่มชื่นตลอดวัน พลังในการช่วยฟื้นบำรุงจากวาสลีน
เป็นเฟซขายของนะจ๊ะ แล้วก็ message ไปได้เหมือนกัน ก็จะตอบถ้าไม่ไร้สาระเกินไป นะคะ โอเคสำหรับนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เขาแนะนำสูตรใหม่ Dove Powder Soft
ไว้ดูรีวิวสกุชชี่แล้วก็สลาม ในเฟซได้เลยนะคะ นะ บ๊ายบาย